ที่ช่อง FH Auto Review เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่พิเศษที่สุดในโลกยานยนต์ พร้อมพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของนวัตกรรม การออกแบบและสมรรถนะวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับยานยนต์ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ไม่เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและหุ้มเกราะ แต่ยังรวมไปถึงวิศวกรรมที่ล้ำสมัยและการผสานเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ รถคันนี้คือ Armored Thairung TR Transformer SUV สองพันยี่สิบหก ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความแกร่ง ความอเนกประสงค์และการออกแบบแห่งอนาคตที่ถูกสร้างมาเพื่อตอบสนองผู้ขับที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ความหรูหราและพละกำลัง ความประทับใจแรกที่ได้เห็น Armored Thairung TR Transformer SUV สองพันยี่สิบหก คือความดุดันและน่าเกรงขามภายนอกถูกออกแบบให้ผสมผสานบุคลิกแบบยานยนต์เกราะทหารเข้ากับเส้นสายของ SUV สมัยใหม่ จนได้รูปลักษณ์ที่ทั้งทรงพลังและหรูหรา ตัวถังสีเขียวด้านแบบทหารเผยความแข็งแรงในสไตล์พรีเมียม แผ่นตัวถังทำจากวัสดุเสริมกำลังที่มีความทนทานสูง ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันรอบคัน ซุ้มล้อกว้างรองรับยางออฟโรดที่ทรงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟหน้า เลดแมทริกที่ให้แสงสว่างอย่างแม่นยำเสริมด้วยไฟเสริมบนหลังคาที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเส้นทางที่ท้าทาย ทุกองค์ประกอบสะท้อนถึงการใช้งานจริงควบคู่กับดีไซน์ทำให้รถคันนี้พร้อมทั้งขับในเมืองและลุยในสภาพถนนโหด ในด้านสมรรถนะ Armored Thairung TR Transformer SUV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังแบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างพละกำลังดิบและความประหยัด เครื่องยนต์ให้แรงบิดสูงสำหรับการลุยออฟโรด และยังมอบพลังงานอย่างนุ่มนวลเมื่อต้องวิ่งในเมือง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อขั้นสูงช่วยให้รถมีเสถียรภาพและยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพพื้นผิว ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้ซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้จะอยู่บนเส้นทางขรุขระ พร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบที่ผู้ขับสามารถเลือกได้ตามสภาพถนนและความต้องการ การเร่งความเร็วถือว่าน่าทึ่งเมื่อเทียบกับขนาดและน้ำหนักของรถหุ้มเกราะคันนี้ เรื่องความปลอดภัยถือเป็นหัวใจหลักของตระกูล Transformer และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ยกระดับไปอีกขั้นตัวถังหุ้มเกราะไม่เพียงป้องกันแรงกระแทกหรือภัยคุกคามจากภายนอก แต่ยังผสานระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคันช่วยให้ผู้ขับมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศา แม้ในพื้นที่แคบก็ยังขับได้ง่าย ประตูเสริมเกราะและกระจกกันแรงกระแทกเพิ่มความมั่นใจให้ผู้โดยสาร ขณะที่ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและโครงสร้างดูดซับแรงกระแทกก็ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ หากก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Armored Thairung TR Transformer SUV สองพันยี่สิบหก จะพบกับบรรยากาศที่แตกต่างจากภายนอกโดยสิ้นเชิง ภายในหรูหราพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บเขียวเข้มเข้ากับโทนภายนอก มอบความรู้สึกหรูหราและแข็งแกร่ง เบาะถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมฟังก์ชันอุ่นเย็นและนวดเพื่อให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องสบาย แผงคอนโซลโดดเด่นด้วยหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งศูนย์ควบคุมระบบความบันเทิงและตั้งค่ารถ การเชื่อมต่อสมบูรณ์แบบทั้งการเชื่อมสมาร์ทโฟน การชาร์จไร้สายและระบบเสียงรอบทิศคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์เสียงสมจริง ไฟในห้องโดยสารสามารถปรับได้หลายเฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ ผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับความสะดวกสบายไม่แพ้กัน พื้นที่กว้างขวางรองรับการปรับตำแหน่งเบาะได้พร้อมระบบควบคุมอากาศแยกส่วนห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเงียบสงบและผ่อนคลาย ด้านการใช้งานก็ยอดเยี่ยมด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ เบาะหลังพับได้หลากหลายรูปแบบและช่องเก็บของที่ชาญฉลาดทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานครอบครัว การทำงานหรือการเดินทางผจญภัย ด้านเทคโนโลยี Armored Thairung ที อาร์ Transformer เอส ยู วี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบนำทางอัจฉริยะที่วิเคราะห์ข้อมูลสภาพเส้นทาง การแจ้งเตือนการบำรุงรักษาล่วงหน้า และการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ที่ทำให้รถทันสมัยอยู่เสมอระบบ เอ ไอ ช่วยตัดสินใจแบบเรียลไทม์ทั้งในเรื่องการจัดการพลังงานโหมดไฮบริด การจดจำสภาพถนนและการปรับช่วงล่างกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม รถคันนี้จึงไม่เพียงแค่ทรงพลัง แต่ยังฉลาดในการปรับตัวตามผู้ขับและสถานการณ์ ในด้านความทนทานรถถูกทดสอบในสภาพแวดล้อมสุดขั้ว ตั้งแต่ความร้อนจัด ฝนตกหนักเส้นทางขรุขระไปจนถึงถนนเรียบเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวถังหุ้มเกราะทำให้เหมาะทั้งการใช้งานภารกิจพิเศษ การขนส่งบุคคลสำคัญ หรือแม้แต่เป็นรถครอบครัวที่ปลอดภัยเหนือระดับ ความอเนกประสงค์เช่นนี้ทำให้มันแตกต่างจาก เอส ยู วี ทั่วไป รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ก็ไม่ถูกละเลยล้อเสริมแรงที่รับน้ำหนักได้สูง ระบบเบรกจานระบายความร้อนพร้อมคาลิเปอร์สมรรถนะสูงเพื่อการหยุดที่มั่นใจ ระบบไฮบริดช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิง และยังมีระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพระยะทาง เครื่องยนต์ผสานทั้งน้ำมันและไฟฟ้า ทำให้ได้ระยะทางวิ่งที่ยอดเยี่ยม ทั้งรักสิ่งแวดล้อมและมีพละกำลัง เมื่ออยู่หลังพวงมาลัย Armored Thairung ที อาร์ Transformer เอส ยู วี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นใจและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ตำแหน่งการขับสูงทำให้มองเห็นถนนอย่างชัดเจน ระบบบังคับเลี้ยวตอบสนองดีเยี่ยมแม้จะเป็นรถหุ้มเกราะขนาดใหญ่ การเร่งเครื่องนุ่มนวลแต่ทรงพลังเตือนให้รู้ว่ามีเครื่องยนต์อันแข็งแกร่งอยู่ใต้ฝากระโปรง เมื่อลุยออฟโรดรถก็ไต่ทางชันลุยโคลนและผ่านเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ส่วนบนทางไฮเวย์ก็ให้การขับขี่ที่นิ่งสบายในแบบรถหรู ลูกค้าของตระกูล Transformer มักคาดหวังสูงและรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังรถคันนี้นิยามใหม่ของ เอส ยู วี หุ้มเกราะ ที่ผสมผสานความปลอดภัยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าด้วยกัน สำหรับผู้ที่มองหารถที่สะท้อนพลังและความภูมิฐาน Armored Thairung ที อาร์ Transformer เอส ยู วี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพนักผจญภัยครอบครัวหรือผู้ที่ชื่นชอบยานยนต์ก็สามารถตอบสนองทุกความต้องการได้ ปรัชญาการออกแบบของรถคันนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า แนวโน้มของยานยนต์ในอนาคตกำลังมุ่งไปที่รถที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ด้วยสภาพเมืองที่ซับซ้อนขึ้นและความนิยมในกิจกรรมออฟโรดที่เพิ่มขึ้น รถอเนกประสงค์แบบ Transformer จึงโดดเด่นโครงสร้างหุ้มเกราะตอบโจทย์ผู้ที่ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัย ห้องโดยสารหรูหราตอบโจทย์คนที่ชอบความสบาย ระบบขับเคลื่อนไฮบริดตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่า นี่คือการผสมผสานคุณสมบัติที่ลงตัวสำหรับผู้ขับในยุคใหม่ กล่าวโดยสรุป Armored Thairung TR Transformer SUV สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ยานยนต์แต่คือผลงานทางวิศวกรรมที่ผสานการออกแบบแห่งอนาคต เทคโนโลยีขั้นสูงความปลอดภัยรอบด้าน และความอเนกประสงค์มันได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการ SUV หุ้มเกราะและก้าวขึ้นเป็นผู้นำในคลาสของตัวเอง ที่ FH Auto Review เราพร้อมพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจและความตื่นเต้น หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้ และต้องการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม FH Auto Review แหล่งข้อมูลยานยนต์ที่คุณวางใจได้